วันนี้นะครับ เรามีโอกาส เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อุโบสถของวัดธรรมยานนะครับ เลี้ยวเข้ามาในวัดนี่บริเวณวัดกว้างขวางมากเลยนะครับแล้วก็มี ต้นไม้ เยอะมากเลยนะครับ นี่เรากำลังเข้ามาสู่ อุโบสถนะครับ เห็นเป็นรูปพญานาคแต่ไกลเลยครับ สวยงามมากเลยนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ อุโบสถของวัดธรรมยานนะครับ ในที่นี้ในพื้นที่วัดทั้งหมดนะครับมีพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่นะครับ สองพัน กว่าไร่ แล้วก็บริเวณวัดนี่ร่มรื่นมากเลยนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นนะครับจะมีลักษณะเป็น ที่ปฏิบัติธรรมนะครับอยู่เยอะมากเลย สอบถามคนในบริเวณวัดนะครับทราบว่าทำไว้สำหรับ ผู้ที่จะมาบวชพระนะครับ ให้มาอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกปฏิบัติธรรมนะครับ ด้านหลังนี่เป็นภูเขาเป็นวิวสวยเลยนะครับ ด้านข้างร่มรื่นเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ ซึ่งก็มี เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้เลยนะครับ ก็คือมีพญานาค สององค์นะครับ เป็นประติมากรรมที่อยู่ ด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ พญานาคด้านซ้ายนะครับ มีชื่อว่าพญาศรีสุนันท์นะครับ ซึ่งก็จะพ่นน้ำ เข้ามาบริเวณ ทางเดินที่จะเข้าพระอุโบสถนะครับตลอดเวลานะครับ พญานาค องค์ด้านขวานะครับ คือ พญาศรีสุทนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้เลยนะครับ เป็นประติมากรรมที่สวยงามอ่อนช้อยทีเดียวนะครับ แล้วก็ จะพ่นน้ำนะครับ เข้ามาที่ทางเดินนะครับ ทางเดินก่อนเข้าพระอุโบสถนะครับ ก็ จะผ่าน ละอองน้ำที่พญานาคทั้งสององค์นะครับ ปล่อยออกมานะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ ให้พรนะครับ คนที่จะเข้ามาที่พระอุโบสถนะครับ นี่เรามาดูด้านหน้าของ พญาศรีสุนันท์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็นี่เป็นพญาศรีสุทนนะครับ ซึ่งอยู่ด้านขวา นี่เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ ด้านนอกนี่สวยงามแล้วก็มีขนาดใหญ่มากทีเดียวนะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพระอุโบสถแล้วนะครับ ทราบว่าวัดนี้นะครับก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ โดยท่าน อาจารย์ปรัชวิรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นเลขาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เราพามาดู แบบจำลองนะครับ ของบริเวณ วัดธรรมยานนะครับ ซึ่งจะมีเจดีย์อยู่ทางด้านเขานะครับ เท่าที่เราดู อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ และนี่คือ ตัวของพระอุโบสถที่เรา ยืนอยู่ขณะนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นด้านหน้าของวัดนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่เป็นโมเดลจำลองของวัดนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ อยู่ที่ นาเฉลียงนะครับ ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ น่ามาเที่ยวชมอย่างยิ่งเลยนะครับ คนเริ่มมาเที่ยวชม จำนวนเยอะทีเดียวนะครับ เราก็คิดว่า จะไม่มีใครรู้จักนะครับ คนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ สังเกตว่ามีรถรางให้บริการ พาเที่ยวชมบริเวณวัดด้วยนะครับ เราพามาชม ด้านนอกพระอุโบสถนะครับ จะมี ศาลานะครับ ซึ่งประดิษฐาน พระพุทธรูป รายรอบ พระอุโบสถเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวหลังคานี้ก็จะเป็นแบบ โค้งเว้านะครับ โดยรอบเลย นี่ครับ บริเวณภายนอกของพระอุโบสถนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหลังพระอุโบสถนะครับ เรามาสะดุด ที่รูป ประติมากรรมนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นประติมากรรมของพระพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ พระศรีอริยเมตไตรนะครับ เราก็ไม่เคยศึกษาไม่เคย เห็นเหมือนกันนะครับ บริเวณโดยรอบนี่ก็คือ เป็นพระพุทธเจ้า นะครับ แต่ละปางนะครับ เรามาหยุดที่หน้าพระพุทธรูป องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระปรัตวิรัตโอภาโสนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ นี่เป็น บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่เป็นบริเวณ ในบริเวณวัดธรรมยานนะครับ สังเกตได้ว่า ทั่วทั้งบริเวณเลยนะครับ มีต้นไม้ ขึ้นจำนวนมากเลยนะครับ มีต้นไม้จำนวนมากเลยนะครับ ข้างทางนี้ก็จะมีต้นสัก ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ และด้าน ในเข้าไปนะครับก็มี ป่าขึ้นอยู่ จำนวนมากเลยนะครับ สังเกตดูแล้วน่าจะเป็น พื้นที่ป่าเดิมด้วยแล้วก็เป็นต้นไม้ที่นำมาปลูกใหม่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ต้นสัก ด้านข้างนี่ต้นขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ ด้านนี้ก็น่าจะเป็น พื้นที่ป่า ที่เกิดอยู่ดั้งเดิมนะครับ สังเกตว่ามี ต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ทั่วบริเวณวัดเลยนะครับ บางส่วนก็จะเป็น ต้นไม้ที่ล้อมมาปลูกนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นไม้ดั้งเดิมที่ขึ้นอยู่นะครับร่มรื่นทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับมาเที่ยวชม หรือผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมนี่ก็ เหมาะทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราพามาชม วิหารหลวงพ่อยิ้มนะครับ ซึ่ง อยู่ระหว่างการ ก่อสร้างให้สมบูรณ์นะครับ วิหารหลวงพ่อยิ้ม เป็นที่ที่ ประชาชนจะมาขอพรหลวงพ่อยิ้มนะครับ องค์พระประธานนะครับ นี่คือรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของ ท่านปลัดวิรัตนะครับเจ้าวาด ผู้ก่อสร้างวัดนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ด้านหน้าของ หลวงพ่อยิ้มนะครับ หรือมีชื่อ เป็นทางการว่าสมเด็จพระพุทธธรรมยานนะครับ ซึ่ง มีองค์สูงสิบห้าศอก เป็นพระประธาน ในศาลาแห่งนี้นะครับ